สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะคะ นี่คือคลิปที่สองของเรานะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวมิกเพลงกันอีกแล้วนะคะ และมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ทุกคนดูรูปร่างด้านข้างล่างสินะคะ ดูสิหวานแหววดูสิอ่ะฮะแล้วเราจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย ตัวแรกนะคะ แว่นขยายอ่ะฮะโอเค อันนี้เป็นกอง ต่อไปผีเสื้อ โอ้โห ทุกคน ต่อไปเจ้ากล่อง เป็นฉาบนะคะ ฮะ กล่องมันเป็นฉาบได้ไง ต่อไปเจ้ากระจกน้อย นี่มันผีเสื้อหรือกระจกเนี่ย โอเค งั้นต่อไปเป็นวิวาเลเดีย เสียงมันเหมาะกับตัวนี้มากเลยอะ เสียงทุกคนเสียงมันเหมาะมากเลย เคต่อไป แก้วกระปัก มันก็เสียงก็เหมาะอยู่นะคะทุกทุกคน ต่อไป โอ้ ว่าแล้วว่าทำไมถึงตาเป็นแบบนั้น ตัวกระป๋องชัว โอเค ต่อไปน้องสตรอเบอรี่แน่เลยเฮ้ยน้องสตรอเบอรี่จริงด้วยทุกคนดูน้องสตรอเบอรี่ดิ ฮะนมปิวขนาดไหนเลยเหรอ ทำไมผ้าพันคอเป็นแบบนั้นล่ะ เขาก็เป็นสไตล์ของเกมมันโอเคตามใจมันไป แต่ไปน้องกุ้ง กุ้งมันก็น่ากินอยู่นะ แต่เรากินไม่เป็น โอเคต่อไปน้องโคมไฟ เฮ้ยน้องโคมไฟน่ารักทุกคนดูบนหัวมันสิมันดังปั๊บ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 มันดังปั๊บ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 ต่อไปตัวนี้คุยโคตรชอบเลย แต่มาเสียงมันคือมิสเตอร์ซัน ทุกคนดูเสียงมันแบบ โอ้ my god เลยนะคะทุกทุกคน เสียงคือแบบโคตรน่ารักเลยนะเคต่อไปตัวต่อไปมิสเตอร์ทีหรือเปล่า ใครเหรอ อ๋อ บูเพลหรือเปล่า น่าจะบูเพลนะจำชื่อไม่ค่อยได้เคต่อไปยิ้มแย้มกับน้องให้แน่เลยหุยอันนี้โคตรชอบเลยเฮ้ยอันนี้อ่ะ ตัวนี้อ่ะหนึ่งพันเต็มหนึ่งพันไปเลยต่อไปขนมปังเฮ้ยเสียงก็เหมาะอยู่นะทุกทุกคน เออลงกดต่อไปเป็นหอยใช่ไหมอุ้ยหอยจริงด้วยฮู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 ดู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 ทุกคนตัวต่อไปฟันบอดชัวร์อ๋อไม่ใช่ฟันบอดนี่ ตัวเอียง คือว่าบัก งั้นวิสวยนะ ทุกคนตัวต่อไปพิงกี้เลยพิงกี้ชัวร์เอาไม่ใช่ดิอแวนด้า นึกว่าเป็นพิงกี้เลยคะ ฉันว่าเราควรสลับปันนะ สลับปันปัว ก็ตามใจช่างก็ตามใจคนทำไป โอเคต่อไปพิงกี้นะ พิงกี้โอ้โหคนรวยเสียงแบบนั้นเหรอ ต่อไป ตัวนี้เราไม่รู้จัก โอเคต่อไปอันเนี้ยแบ็คชัว จอดับแบบนี้แบ็คชัว อู้น่าใจโอ้แบ็คชัว ตัวแรกกันนะคะ โอ้โห เฮ้ยน้ำแดงเปื้อนตาทุกวัน โอเคต่อไป โอ้โหนี่ก็น้ำแดงมาเยอะเลย โอเคงั้นเราขอไม่พูดแล้วกันนะ ทุกทุกคนดูสิบางตัวตัวที่มันแบบมีฝาปิดมันก็จะมีมือออกมาทุกทีดิ ไปกินคนมาใช่ไหมคะ โอ้ย เมื่อกี้เราถึงไหนแล้ว ถึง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 เออไม่รู้อ่ะ งั้นก็เราน่าจะถึงตัวนี้นะโอเคถึงตัวนี้จริงด้วย เออ โอเค ต่อไป โอ้ โอเคนะใช้ได้ ต่อไปสตรอเบอรี่ โอเคนะต่อไปกุ้งล็อกเตอร์โอ้โห โอเคต่อไป น้องไฟ โอ้ไฟแดงแต่แต่เป็น งั้นเรา เออ ทุกคนตัวต่อไปมิส โอ้โห หาย ก็ใช้ได้นะคะทุกทุกคน ใช้ได้นะโอเคต่อไป ทำไมตัวเตี้ยลงอ่ะ ตัวเตี้ยลงเหรอ ทุกคนมีตัวหนึ่งตัวเตี้ยลงตัว ตัวนี้อ่ะเตี้ยลงจริงๆทุกคน เขาเป็นเด็กหรือเปล่าโอ้โหนี่หน้ากากแตกเลย โอเคต่อไป โอเคตัวนี้ก็ใช้ได้นะ เปื้อนน้ำแดง ทุกคนเลยอยากจะบอกอะไร ทุกตัวเปื้อนน้ำแดง หุยตัวนี้ก็ใช้ได้นะเท้าเป็นอะไร ต่อไป โอ้โห น่าโกรธเลย มีตัวเดียวที่มันแบบ ไม่มีน้ำแดงนะคะก็คือตัวนี้ที่เราโชว์อยู่ โอเคต่อไป โอ้โห หน้าเหนียวหน้าเละ เฮ้ยแต่แรกนึกว่าเป็นพิงกี้แต่ไม่ใช่พิงกี้นะคะ ตัวต่อไป พิงกี้ โอ้โห อาบน้ำแดงมาหรือเปล่า โอเคต่อไปตัวนี้นะคะตัวสุดท้ายแล้ว งั้นถ้าคลิปมันสั้นเดี๋ยวเราจะมิกเพลงกันนะคะเอากองสูงจังหวะเอากอง แล้วก็จะมิกมั่วๆนะคะ ถ้ามันเพราะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ งั้นก็แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย